สวัสดีครับพี่น้องเบิ่งแน่ป้าดมื้อนี้พี่น้องชัยภูมิมายามฮอดบ้าน มาแล้วเด้อมื้อนี้ครับอีแม่คุณแม่อะไรครับ แม่ชื่ออะไรนะครับ แม่ทองทิพย์กับแม่หยังครับ
แม่อำมาลาแม่ยายแดง
แม่แดง มาจ้างหมอลำฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊ทิพย์สายจวดบอกไปเลย
บ้านฮะยังก็
เจ๊ทิพย์สายจวด
เจ๊ทิพย์สายจวด มาจ้างวงใหญ่ไปฉลองพี่น้องบ้านห้วยบงใต้อำเภอหยังครับ
อำเภอบ้าน
อำเภอห้วยบงเหนือ
ตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ยเมืองชัยภูมิเฮาพี่น้องมื้อนี้พี่น้องชัยภูมิมาเยี่ยมยามถามข่าวมาเบิ่งฮอดเฮียนฮอดซานมาจ้างฮอดบ้าน ว่าสิไปต่อขึ้นฮอดอันอยู่บ้านอยู่เมจังได๋จังมาหาหมอลำต่อก็เลยได้ต่อลงจ้อย
โอ้ยนั่นแล้วไปที่พูดเลยว่าได้แท้
อันนี้เป็นโปสเตอร์ของปี2ที่ตั้งตอนแรกนะครับ ตอนนี้โปสเตอร์ยังบ่แล้วได้ไอ้ให้ไหมได้ส่งไปให้ไหมคันสิเอานะคันบ่นั่นก็อยู่ในเพจหมอลำนะครับ
เอาอยู่แล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวอย่าไปติดหน้า
เออขอบคุณมากๆนะครับ เป็นไดบัดนี้เสื้อไผ่ผมถือเสื้อไผ่ขึ้นนะผมออกไปทะละ <laughs> ขอบคุณมากนะครับพอกันวันที่เท่าไหร่ก็ครับ
11 พฤศจิกาจ้ะ
11 พฤศจิกาพศ 66เข้าได้เนาะแต่ว่าเป็นฤดูงานหนาครับ ฟอร์มวงใหญ่นะครับ วงใหญ่พี่น้อง ชมฟรีป่ะแม่ ชมฟรีพี่น้องเชฟภูมิพอกันเด้อ
ดีต่อไปสิแบบจ้างไปอีก
เออ
จ้างฉลอง
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผู้จัดการกำลังเส้น ผู้จัดการเมาด้วย
แสดงที่ไหน
บ่มีเสียง แสดงอยู่ที่ แสดงบ้านห้วยบงห้วยบงใต้บ่ครับ
เป็นบ้าน
เป็นบ้านอยู่บงใต้
บ้านห้วยบงใต้ตำบลห้วยบงอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิเฮานี่ล่ะ
อันเอาไปตั้งในวัดหนองชุมแสงเลยจ้ะ
ตั้งอยู่ในวัดหนองชุมแสง ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ คณะกรรมการมื้อนี้มาฮอดเอ็นคณะเจ้าภาพอีเมเจ้าภาพ พี่เจ้าภาพมาฮอดเฮียนฮอดซ่านเลย พี่น้องครับ มือดี ตอนนี้โทรเข้ามาหลายหลายคันพี่น้องเฝ้าเส้นก่อนก็ได้มือดีก่อนเด้อครับ ผมขอบพระคุณมาก ๆ ครับโอ้หมายความว่าให้แม่นั่นลำส่งดวงวิญญาณนำ
จ้ะ
ได้ครับได้
น้ำปะอาบ
ได้มาถ่ายเดี๋ยวบ่ถ่ายตีแม่ลุกขึ้นเร็วๆถ่ายรูปกันแม่มาเร็ว
โอ้ยแม่ยังเต็มตัวมาพอดีพ่อฮอดอาบน้ำเนาะ
แจ้งข่าว
ท่านที่อาบดีถึงเฝ้าหลาน
แจ้งข่าวพี่น้องชาวชัยภูมิครับเส้นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องชาวชัยภูมิงานกฐินของอีแม่ไม่มีมาจากฮอดเฮียนฮอดซ่าน
ยันบ่สวย
นะครับในวันที่ 11 พฤศจิกา66 นะครับ ซึ่งเป็นฤดูงานหนาของหมอลำคนใจแฟนนะครับ เป็นฟอร์มใหญ่วงใหญ่เต็มวงครับพี่น้องชมฟรีสมัยมือนั่นนะครับ พี่น้องไปหลายๆเด้อครับ ไปเชียร์หมอลำบ้านแม่นหมอลำชัยภูมิ อันนี้ครับ ถือไว้
พัฒนา พัฒนา
ครับ โอเคครับ อันนี้เป็น เมื่อกี้ได้อัดไปบ่เนี่ย โอเค
เหล้าฟรี เบียร์ฟรี
ป้า เหล้าฟรี เบียร์ฟรีอีก เออ พี่น้องเอ้ย เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ ของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณครับ